เออหวัสดีครับผม วันนี้มาอัปเดตลูกปลาหางนกยูงที่ ออกมาเมื่อสองวันก่อนเนาะ เมื่อวันที่แล้ว หรือว่ามันอ๋อ เมื่อสองวันที่แล้วเนาะ ไป ผมว่านะ ได้เคล็ดลับในการ จับพารามิเซียมแล้วล่ะ ผมได้ซื้อพารามิเซียมมานะครับ ในราคา ยี่สิบ บาทนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเป่าอยู่นะ ก็ยังไม่ตายนะครับ แต่ส่วนข้างในนี้ก็เป็นลูกพารามิเซียมนะครับ ก็ยังมองไม่เห็นหรอก เดี๋ยวตักให้ดูเลย ก็จะมีไข่ด้วยนะ พูดจริง ไหนวะ เนี่ย ก็ เล็กๆเนาะ ไข่เม็ดดำๆดำๆอ่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ โอ้ย มีอะไรมากมาย เยอะจริง แต่ต้องทน นี่ ในกล้องมองเห็นไหมไม่รู้นะครับผม แต่ใครมีพอรู้เรื่องเรื่องนี้มันก็ ไปนะครับ มีประกาย ใครรู้ว่าประกายกินอะไรก็ทักผมมาได้นะครับผม ผมไม่รู้เหมือนกัน เลี้ยงมานานแล้ว โอเค อ่ะ อันนี้ก็ลูกประกัด คอกหูช้างเนาะ จะเห็นว่าตอนนี้มีอยู่แค่นี้นะครับ แต่จริงๆมีเยอะกว่านี้นะ ไอตัวแดงๆนี่เป็นคอกปลา ในวันที่ถ่ายไปคลิปแรกเนาะ นี่ลูกปลาเขา นี่ลูกเขานะครับ นี่จำกระมังนี้กันได้ไหมเอ่ย ทุกคนจำกระมังนี้ได้ไหมเอ่ย น่าจำกันได้พอสมควรนะ ไม่เยอะนะ ไม่เยอะ ก็ยังมีอยู่นะครับ บางส่วนนะ แล้วก็ในกระมังนี้นะ ก็ ยังมีลูกปลาอยู่ ก็ตายไปหลายตัวละ แต่ผมว่าตอนนี้ก็ เยอะอยู่นะ ยังเยอะอยู่ ผมได้ใส่ในกระมังสีดำไปประมาณ สิบถึงสิบห้า ตัวเนาะ แล้วก็เปลี่ยนน้ำปลาทองใหม่นะครับ วันนี้ วันนี้เปลี่ยนทั้งเกือบหมดเลยทั้งบ้านเลยเนี่ย นี่ เออ ลืมบอกไปประกาศที่อยู่ในนี้นะครับ ออกมานะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าออกมายังไงนะ ทั้งที่ไม่มีพ่อปลาแต่ออกมาได้อะครับ เนี่ย ออกมาแล้วก็วิ่งว่ายกันอยู่แถวเนี้ย ไม่เยอะมันมันตรงไหนบ้างวะ ตรงไหนมันเหนื่อย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เล็กๆเนี่ยเล็กๆเนี่ยนะครับ น่าจะเห็นนะ นะ น้องนี้นะครับเนี่ยไปแล้วอุ้ย อืม ทุกคนเห็นนะครับผม ก็น้องเพิ่งออกมาจากไข่ นะเมื่อ เมื่อวานนะออกมาเนาะ อืม มาเพิ่งออกมา ว่ายกันเพียงเพียงผู้นี่ ก็ไม่ได้เยอะเลยมากมายหรอกน้อยมาก นะครับ สลัดข้อตอนนี้สลัดข้อพ่อปลาก็ไปสู่สวรรค์แล้วเรียบร้อยนะ พ่อปลาก็ไปสู่สวรรค์มาแล้วเรียบร้อย ไม่อยู่กับเราแล้วนะครับ ในนี้ก็มีปลาหางยุงที่ ออกมาวันแรกสองสามวันแรกแล้วนะเนี่ย ว่ายน้ำกันแล้วก็แยกไปในนั้นอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ก็เลยมาอัปเดตให้ดู เขาตกใจมากจริงๆนี่ก็เพิ่งมา เปลี่ยนน้ำเมื่อเมื่อวานเนาะ คุณหญิงแล้วเนี่ยแป๊บเดียวเอง อันนี้ก็มาอัปเดตลูกปลาทุก ทุกตัวให้อยู่ดูเนาะเออ ผมว่าผมจะมา อัปเดตให้ดูอีกหนึ่งอีกหนึ่งคู่นะครับ ตั้งแต่แรกเราได้อัปเดตคู่ของปลากัดสีแดงไปแล้วนะครับก็เราจะมาอัปเดตเจ้าปลากัด ที่เรา อันนี้กันอยู่เนาะ นี่เลย กำลังจะเพาะพันธุ์ใหม่นะครับผม นี่นะ มันคอกเดียวกันนะแถบเนี้ย ในกระมังสีชมพูก็คอกเดียวกันในนี้นะ เพราะว่าในนี้มันเป็นปลา ก็กึ่งกึ่งคำว่าหูช้างกับ แฟนซีอยู่นะ เหมือนหูช้างมากเลยสีขาว แต่ว่า มันเป็น ในแนวของปลาที่อยู่หน้ากล้องตอนนี้ก็คือ ทุกตัวเนี่ยเป็นปลาใน ตระกูลปลากัดหางสั้นนะ มีสองตัวเนี้ยที่ได้เป็นปลากัดหางยาวเนาะ ก็น่าจะผ่าน ผ่านหูผ่านตากันมาบ้างแล้วล่ะ ในสามตัวในในสองตัวเนี้ย แต่ตัวนี้เพิ่งผ่านนะไหมจริงๆตัวนี้ผ่านแล้วนะครับ ผ่านแล้วตอนเด็กเขาเป็นสีน้ำเงินเนาะ นะ เป็นสีน้ำเงินนะครับ เออ คนจะเข้าใจผิดนะ ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะ ตอนแรกๆอ่ะ ตอนนี้กลายเป็นสีแดงทั้งตัว แล้วก็เป็น เป็นเกล็ดขาวนะครับ เกล็ดขาวเลย ตอนแรกน้องเป็นสีแดง ตอนนี้มันเป็นเกล็ดขาว เกล็ดขาวเลยนะ พูดจริงๆจะเป็นหน้ากากแล้ว หัวแดงนะครับ และแถบนี้ก็เป็นในธีมของเกล็ดที่แบบ โอ้โห อนามัยสุดๆ กระจูอะ นี่น้ำเงินพลาสติก จะสังเกตว่ามันมีสีเหมือนนีโม่นะครับ แต่จริงๆนี่ก็ลูกนีโม่นะ เขาเอาตัวเมียมันพ่อของตัวเมียมันเป็นปลากัดหม้อเนาะ ปลากัดหม้อกับปลากัดฮาร์ฟมูนหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน แต่สีก็คล้ายๆกับปลาตัวนี้อยู่นะ ถ้าจะเป็นแม่ของ แม่ของตัวเมีย ก็มันก็จะพอๆกับตัวเนี้ย สีก็จะเหมือนตัวนี้หน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับ ก็นี่ วันนี้ ไอตัวนี้ก็ได้มา เปิดอีกครั้งหนึ่ง ดู หูช้างพ่อพันธุ์เรานะครับ ตอนนี้ยังแข็งแรงอยู่เลย โอ้ น้ำใสมาก น้ำเพิ่งเปลี่ยนเนาะ อย่างว่าแหละ น้ำเพิ่งเปลี่ยนแต่ขุ่นไวมาก เพราะว่าเพิ่งให้อาหารไป กำลังกระดีกระดากันเลยเนี่ย อ่า ก็เนี่ยนะครับผม อันนี้ก็เป็นคาวเทลนะ ตัวนี้ก็เพาะไม่ได้นะครับ ตัวนี้เพาะไม่ได้เลย เพาะปลาตัวนี้ไม่ได้เลยนะ ก็เดี๋ยวผมว่าผมจะเอาปลาตัวอื่นนะครับ มาเพาะนะ ตัว ตัวนี้ ตัวนี้ก็เพาะไม่ได้เหมือนกัน นี่ก็ตาบอดหน่อยนะ เพาะไม่ได้ครับ สองตัวนี้คือเพาะไม่ได้เลย ในพวกเนี้ย แต่มาดูปลาที่เพาะได้แล้วสำเร็จ แต่ยังลูกยังไม่ออกก็จะเป็นสีแดงหรือจะเป็นสีอะไร นี่คือพ่อเพาะนะครับ พ่อก็น่าจะลงคลิปไปตัวหนึ่งแล้วนะ ที่เขาแพรในกล้องอะนะ วันนี้ก็น่าจะลงไปแล้วนะครับ เนี่ย โอ้สวยงามนะครับ ลงคลิปไปแล้วนะครับ ตัวนี้ ใครยังไม่ได้ดูก็ไปติดตามดูกันได้นะตัวเนี้ย ก็เมื่อวานเนาะ อืม เมื่อวานแต่ของเหมือนเดิมเลย ก็ไม่จัดแต่งอะไรมากครับ เพิ่งจะมา จัดการเรื่องนี้ ใหม่ ก็ ฝากแค่นี้ครับผม จบๆกันไปนะครับ กับปลากัดสีนี้ สีนี้เนาะ แล้วก็ฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตลูกปลาในนี้ถ้ามันมีนะ ก็ ใครที่ยังติดตามผมอยู่ก็ขอให้ติดตามต่อไปนะครับ แต่ใครที่ยังยังไม่กดติดตามก็กดติดตามด้วยนะครับผม ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปให้ท่านผู้ชมดูตลอดไปนะครับผม จะได้มาดูลูกปลากัด พวกนี้อยู่ตลอดไปนะ ไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอตัวก่อนนะครับ ไป เอ่อ ไปให้อาหารปลาก่อน เช้านี้ไม่ได้อาหารปลาเลยนะครับ อืม แต่ปลาก็อ้วนสมบูรณ์อยู่เนาะ อืม โอเค ไปละ บ๊ายบาย เจอกัน